เอานักวิ่งออกกำลังกายก่อนก่อนไปวิ่ง
เสร็จแล้ว นี่ทำอย่างนี้เป็นเปล่า จับขาไว้สิ จับถึงเปล่าเนี่ยนะติดตูดหรือเปล่า เนี่ยจับไว้อย่างนี้ จับตรงข้อขา ด้านหลัง ก้มก้ม ลงมายืนตรงนี้เดี๋ยวตรงนั้นล้มมันเป็นที่เอียง ก้มก้ม มือแตะเท้า แตะเท้า แตะเท้าอย่างนี้ นะ
นี่บานี่บอนี่บา
กระโดดกระโดด กระโดดเอาเข่าแตะหน้าอก อย่างนี้นี่กระโดดดูก่อนสิ
รถมาพ่อรถมา